What kind of presents are popular in your country? ในประเทศของคุณของขวัญอะไรที่ได้รับความนิยม It depends on the receiver. For children, toys are the best choice. For youth, souvenirs are recommended. มันขึ้นอยู่กับผู้รับ ถ้าเป็นเด็กดีสุดให้เลือกของเล่น แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นแนะนำให้เป็นของที่ระลึก Who gave present to you? On what occasion? ใครให้ของขวัญคุณหรอ แล้วให้เนื่องในโอกาสอะไร I have received many presents, most of which were from my friends. They gave me gifts on my birthday. ฉันได้รับของขวัญมากมายเลย ซึ่งส่วนใหญ่ได้จากเพื่อน พวกเขาให้ฉันในวันเกิดน่ะ What was your last present? ของขวัญชิ้นสุดท้ายของคุณคืออะไร It was a handmade doll given by my best friend when I moved to another city. เป็นตุ๊กตาทำมืออะ เพื่อนฉันให้ตอนย้ายบ้านไปที่อื่น What was the one you like best? คุณชอบอันไหนมากที่สุด I love my book a lot. It was given to me on my birthday by my sister. ฉันรักหนังสือของฉันมาก พี่สาวให้ฉันตอนวันเกิดอะ Did you ever get a present you didn't like? คุณเคยได้ของขวัญที่ไม่ชอบไหม Yes, I have, but I still treasure and take care of them. เคยสิ แต่ฉันก็ยังเก็บไว้อยู่นะ แล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีด้วย How do you thank people who give you presents? คุณตอบแทนคนที่ให้ของขวัญคุณยังไงบ้าง I gave them presents that they would like. ฉันให้ของขวัญพวกเขาเป็นการตอบแทนอะ Who was the last person you gave a present to? คุณให้ของขวัญใครเป็นคนสุดท้าย My mom. I bought her a coat on a business trip to Japan. แม่ของฉันเอง ฉันซื้อเสื้อโค้ทให้ท่านตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นกับที่ทำงาน Is giving present important in daily life? การให้ของขวัญมีความสำคัญในชีวิตประจำวันไหม Yes, it is. It's one of the best way to show your love and gratitude to someone. มีสิ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งที่แสดงถึงความรักและความกตัญญูต่อใครบางคน